เอ่อถ้าเราเลิกที่จะโทษว่าอะไรมันสูงเกินไป หรือว่าอะไรมันลึกเกินไป แต่มาดูว่ามือเราสั้น ก็น่าจะจบมากกว่าที่จะไปโทษอย่างอื่น ก็ขออนุโมทนาเรียนรู้ธรรมะร่วมกัน สาธุธรรม ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรสูงเกินไป กับการที่มาคิดเสียใหม่ว่าสงสัยมือเราจะสั้นไปหน่อย น่าจะเป็นความคิดที่ดีกว่า แล้วหาวิธีว่าทำยังไงจะถึงจุดที่สูงได้ด้วยการเริ่มต้นแก้ที่เรา น่าจะเป็นทางออกที่ดี หรือว่าลึกเกินไป ล้วงลงไปก็นึกซะว่าเออมือเราสั้น ก็หาวิธีหาเหตุปัจจัยเพื่อที่จะให้ถึงก้นตามที่เราต้องการ ดังนั้นการที่จะไปสู่ตำแหน่งสูงๆ การยกระดับอัปเกรดการศึกษา หรือเหตุปัจจัยอื่นเพื่อที่จะไปให้สูงได้จะเป็นทางออกที่ดีกว่า ดังนั้นสูงไม่สูงคงไม่สำคัญเท่ากับการมองว่าเรามีบางอย่างสั้นไป และเรามาเสริมเพื่อให้เราได้ไปถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยการมองที่เราแก้ที่เราน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ในเมื่อมือเรายาวไม่เท่ามือแม่นาค ก็อย่าได้โทษอะไรว่าเขาสูงเกินไปหรือลึกเกินไป แก้ไขที่เรา ว่ามือเราสั้นจะเป็นการดีกว่า เจริญพร